สุขีมันเสมอมันเครือหมายความเจ็บจะสุขัยความไข่จะมีสุขีมันเสมอมันเครือเก่าความทุกข์ความโศกเศร้ายามเยื้อยงยามขอความสุขกายสบายใจจงมาเกิดมีในทานผู่ฟังทั้งหลายทานผู้ชมทั้งหลายมณีพระอาจารย์จะได้นำเอาธรรมะเป็นขอคิดสกิดใจมาฝาาทันทั้งหลายคาถามหาเสน่ห์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธมีหาระการหนึ่ง ออนนอมทรมตนสองอาสาคนเป็นสามไปมาลาวายัยสีู้จักขอโทษ5ผู้จักขอบใจสำหรับออนนอมทรมตนจะเป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เหตุให้คนนิยมสมสอบแลดก็ดเหตุให ผู้อื่นมีเมตตาหักหอมอคนอ้อมลำทอมตนประการที่สองเป็นอาสาคนเป็นเฮาอา,าสาส่วยเวียกงานผู้อื่นกได้ใจของผู้อื่นเป็นบุคคลที่มีคนอื่นคิดหอนเฮาเสมอเมื่อเขาไปอา,าสาส่วยเวียส่วยงานส่วยกิจการต่างๆค่ะเขาเป็นผู้มีจิตอาสาเขาก็จะ เป็นผู้ที่ได้ใจคนทั้งหลายอาการต่อมาเ่อุจักไปมาราไหวเนาะเขตห้หยภูรภูญัยด้วยว่าคนไกลสิทธิ์ไดส้สนิทสนมแต่กระหักแพงยิงย่งยิ่งขึ้นไปเวลาเข้าไปแสา,ากระบอกเวลาก้ามมากกระไหวแต่สําหรับผูญัยก็ให้ความเมตตาอยาก เบิงแยงไปตลอดเนาะการต่อมาแมนู้จักขอโทษาหาเขาเหตุผิดพลาดลงไปหาเขาประตองหาล่อหรือว่ายันเสียเปรียบหรือว่าเสียเกียรติเนาะขอโทษไปโลดการขอโทษจะเป็นการคลอนคลายความผิดต่างๆเหตุห้ความนักเป็นความเบาเหตุห้โทษนักเป็นโทษเบาขั้นเขาอุจขอโทษทุกอย่างมากกับ มีการผิดพาดได้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผพิพาแล้วกะต้องขอโทษขออภยก็ถือว่าจะเป็นสเสนอันหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเช่นเดียวกันประการต่อมาเป็นหูจักขอบใจเนาะเมื่อเขาได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นก็ให้หูจักขอบมกขอบใจหูจักบุญคุณเนาะต่อผู้สนับสนุนก็จะเหตให้ มีผู้ประทับหรือว,ว่าให้การสนับสนุนต่อๆไปดังนั้นแล้วค่าถามมา,าสเสน่ห์ของหลวงพ่อคูณผู้ใดนําไปประพฤติปฏิบัติก็จะเกิดเป็นสเสน่ห์ประจําตัวออมนำทำตนอาสาคนเป็นไปมาราไว้ผู้จักขอโทษเนาะเด็กก็ผู้จักขอบใจอนังกะเป็นการที่เฮาสามารถมาฝึก,มา,กมาปฏิบัติได้ที่จริงแล้วกัน สนะทุกสิ่งทุกอย่างใดกระสู่สนะใจตนเองบ่ไดนะเฮาฝึกเฮาทีจะเอาสนะใจตนเองด้วยการสนะจากการเป็นคนแข็งกระด้างกลายมาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่บ่มองเห็นคุณค่าของคนอื่นกลับมากลายเป็นการให้คุณค่าของคนอื่นได้สนิทสนมหักแพง,งคนอื่นแล้วก็เคยเป็นคนที บอกเคยช่วยเหลือผูดด้ใดกับฝึกใจตนเองให้มีการช่วยเหลือ,เ,อเพื่อเพื่อเพื่อแพร่เบิ่งแง่หรือว,ว่าให้การสนับสนุน่นกนแลนกัน,กกนบอกเคยขอโทษผเฮ้าก็ต้องฝึกพัฒนาตนเองจิตใจตนเองให้ได้ขอโทษคนอื่นในขณะที่เอาทำพิษหรือว,ว่าเหตุบ่ถูกใจคนอื่นหรือว่าไม่กระทั่งว่าหฮา่บริพิษก็ตามแต่คนอื่น ว่าฮาพิดหรือว่าว่าฮอาอถึอเขาก็ขอโทษไปก่อนก็ดีคือกันรปการต่อมาแม่นอูจจาขอบใจการขอโทษและการขอบใจจะเป็นเสนอันหนึ่งการขอบใจเฮ็ดเล็กๆน้อยๆกับขอบใจผู้ไดเอายังมาหายกับขอบใจผู้ไดเฮ็ดยังไหนฮอกับขอบใจเนาะมีขอโทษมีขอบใจก็ถือว่ามีเสนประจําตัวดังนั้นกับขอฝากท่านทั้งหลาย ได้นําไปคิดไปพิจารณาแต่ว่าพอได้ทีสามารถฝึกปฏิบัติก็ขอ,อเชิญไปลองฝึกปฏิบัติ้วก็ฝึกห้าคามจิตใจตนเองบวยไปกระทําคนสัวฝึกพัฒนาตนเองสนับสนุนตนเองในการทําความดีในการสั่งสค์ต่างๆนะขอใหททททใอ้ทุกคนทุกทานจงมีแต่ความสุขกายสบายใจมีอายุวันนะสุขภาระทุกคนทุกทานถูกประการเธอ